สวัสดีทุกท่านทุกคนที่เข้ามาดู รับชม มาเจอเกมมือถือ เกมใหม่ ถ้าใครดูจอมยุทธภูถังซาน ก็น่าจะรู้จัก มีรูปแบบเกมมาแล้ว มาลองเล่นกันว่ามันจะเป็นยังไง ระบบเอ่ยตัวเกมเอ่ย มาลองเล่นกัน บอกว่าคนเล่นเยอะมาก ตอนนี้ เสียงดนตรีอาจจะดังก็ขออภัย ตำนานจอมยุทธภูถังซาน เออเรากดข้ามไปเลยแล้วกัน เพื่อไม่เสียเวลา อันนี้อะไรเนี่ย แตะบอลคิดตันเพื่อปลุกวิญญาณยุทธ
你见过满魂力的废武魂吗？
เสียงภาษาจีนไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ฟังไม่ค่อยออก ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่น ฟังรู้เรื่องแปลได้ ไม่ค่อยดู เออมันบอกให้ไปทำอะไร ตามคนแปลกหน้าไปทางนั้น คนเล่นเยอะด้วย เรามาดูว่าเกม มันเป็นไงสนุกไหม ถ้าสนุก อาจจะมี part ต่อ ถ้าไม่สนุกก็ ผมว่าเสียงเกมมันดังไป ไม่รู้ตั้งค่าเสียงเกมยังไง กดตรงไหนตั้งค่า ไปที่ตั้งค่า จำนวนคนไม่ต้องเยอะมาก ภาพระดับกลางก็พอ มันเปลือง ทรัพยากร เสียงดนตรี ต่ำไว้ เปลืองทรัพยากร เนื่องจากคนเล่นเยอะ ปรับให้ระดับกลางๆไว้เดี๋ยว จะว่าไปเราไม่ได้ลงทะเบียนให้นั่นไว้ ลงทะเบียนล่วงหน้าเนาะ เปิดตาในเปล่ ใช้ เปิดใช้ วิญญาณยุทธ ข้ามเพื่อความไว เราจะมาดู ว่ารูปแบบเกม เอาจริงๆมันน่าจะเป็นเกมแบบ เอ่อ น่าจะทำเป็นรูปแบบไอ้นั่นมากกว่า ไอ้รูปแบบอะไรนะ อะไร จำชื่อเกมไม่ได้ นึกไม่ออก Monster World เหรอ auto auto ไม่ได้ จนกว่าจะสิบสาม โอ้ Monster ไอ้ Summoner นึกออกแล้วว่าเกมอะไร น่าจะทำเป็นรูปแบบ Summoner มากกว่า Summoner War มันน่าจะสนุกกว่า
你见过满魂力 的废物魂吗？
ถ้าทำเป็น Summoner War Summoner War และกาชา เราสามารถสร้างตัวละครของเราแล้วก็สุ่มกาชาขึ้นมา ดำเนินเรื่องเรื่อง เนื้อเรื่องหลักในเกม แบบนั้นจะดีกว่า สร้างตัวละครของเราเองขึ้นมา แล้วก็สุ่มกาชา สุ่มได้พระเอก สุ่มได้นางเอก สุ่มได้เพื่อนพระเอก สุ่มได้ตัวโกงอย่างเงี้ย ผจญภายในโลกภูตถังซาน มันจะดีกว่านี้ มันคงสนุกกว่านี้ มาเป็นแบบนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่ อาจจะมีแค่ part เดียว รูปแบบการเล่นไม่ค่อย work พอเล่นไปถึงจุดอิ่มตัว เวลจะขึ้นยากมาก มันควบคุมไม่ได้เหรอ ตัวละคร เปลี่ยนตัวละคร เปลี่ยนได้ แม่สาวมหัศจรรย์ เอส อาร์ ด้วย ควบคุมสาย support โดยส่วนตัวมันก็โอเคอยู่นะ รูปแบบเกม ถือว่าโอเคเลย
你见过满魂力的废武魂吗？
你们都要叫我小舞姐。你们都要叫我小舞姐。
ดูดซับเรียบร้อย
你见过？
ทุกอย่างทำเหมือน ในหนัง ในมังงะ แปลว่าอาจจะมีสุ่มวิญญาณ วิญญาณอสูร สิบปี ยี่สิบปีแน่เลย สามสิบเก้าปี ตัวเกมค่อนข้างโหลดบ่อย โคตรน่ารำคาญเลย โหลดบ่อยเกิน กดผิด แบบนี้ดีกว่า อันนี้ผมเล่นใน ในมือถือ ว้าว สีทองออกด้วย เอส อาร์ เอส เอส อาร์ ถึงจะโหดสุดสินะ เปิดใช้ พูดถังซานระดับ เอส เอส อาร์ มีอยู่แค่นี้แหละตัวละคร ตัวละครยังไม่เยอะ น่าจะไปถึง เนื้อเรื่อง ที่หนังมันจบ เนื้อเรื่องซีรีส์อ่ะ ซีรีส์หนังจีน
傲天宗，睥睨天下。
โอ้
菊花残。
โอ้โห
战者
ได้ เอส อาร์ สองตัวเลยเหรอ
勇也，无坚不摧。
ได้ เอส เอส อาร์ สองตัวเลยเหรอ
起飞，起飞！锻造是艺术。
โอ้โห ได้ เอส เอส อาร์ ว้าว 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 ว้าว
起飞！
ได้ เอส เอส อาร์ สองตัว ขบวนทัพ ขออภัย พอดีไลน์เข้ามา ขบวนทัพ อ๋อ จัดไป แล้วก็แผงวิญญาณ
你见过满魂力？
傲天宗，睥睨天下。
ดูดซับได้ ดูดซับไป อืม ดูดซับสำเร็จ
傲天宗，睥睨天下。
菊花残。
ไม่มีแหวนวิญญาณ เราไปเควสหลักดู สังหารอสูรวิญญาณ เวลสิบสามถึงจะออโต้ได้ ร้อยสิบแปดปี เกมโหลดบ่อยมาก สังหารอสูรวิญญาณสามครั้ง หมื่นเดียว มีถึงร้อยเก้าสิบ จัดไป จะทำแบบ Summoner War เลยก็ได้ ไม่ต้องมามี วิ่งไล่ quest ทำภารกิจผ่านด่าน ระบบก็ ไม่มีอะไรมาก ก็เหมือนเกม Open World ผจญภัยทั่วไป เหมือนกัน มีระบบสุ่มกาชามาเพิ่ม เดี๋ยวเราจะลองเล่นต่ออีกสัก พักนึง ดูว่ามันมีอะไรอีกไหม วงแหวนวิญญาณ แทนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดปี แทนเลยครับผม
菊花残，
หนึ่งร้อยสิบแปดปี
地上。
ดูดซับไป
菊花残，满地伤。
甜蜜暴击。
ดูดซับไป ดูดซับวิญ
甜蜜暴击。
你们都要叫我小五。
ยี่สิบเก้าปี
你见过满魂力的废武魂吗？
ยี่สิบ แทนที่ด้วยสามเก้า โอเค พลังก็ ดูเลเวลตรงไหน เราเลเวลเท่าไหร่ เลเวลสิบเอ็ด เราจะไปดูระบบ auto กัน ก็ตามเนื้อเรื่องนะ นี่อารีนาเหรอ ตัวเกมก็โอเคอยู่นะ สายสบายนี่ สำหรับคนขี้เกียจเล่น ได้เลย auto เอา มีระบบ auto อยู่แล้ว นั่นเวลสิบสองอีกเวลหนึ่ง อีกเวลหนึ่ง สิบสาม ระบบ auto นี่น่าจะเป็นกด skill อัตโนมัติแน่เลย ผมว่า Black Desert ทำได้ดีกว่าเยอะเลย อืม ถ้าทำเป็น Open World น่าจะทำแบบ แนวสไตล์ Black Desert มีพวกพวก มีปาร์ตี้ สามร้อยปี มาดูระบบออโต้กัน ตัวเกม ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คนชอบก็จะชอบในนี้ก็ชอบ แล้วแต่ ความชอบของแต่ละคน สำหรับผมถ้าทำเป็นรูปแบบ แบบนี้ไปเลยก็จบ ไม่ต้องไปวิ่ง quest ไง วิ่ง quest เสียเวลา ทำเป็นบทเนื้อเรื่อง ไปก็จบ ทำเป็นบทเนื้อเรื่อง บทหนึ่งบทสอง โดยรวมก็โอเคอยู่ มันก็ไม่ได้แย่ แจกเยอะอยู่ ตัวเกมแจก ของเยอะอยู่ อืม อืม อะไรเนี่ย อืม ดูเป้ซิมีอะไรมั่ง นี่อะไรดอกไม้ไฟ อ๋อ จุดพลุ การรับสมัคร เอส อาร์ การันตีสี่สิบเก้าครั้ง นี่คือบัตรฉายา โบนัสคืออะไร แจกค่อนข้างเยอะอยู่ มาสุ่มกาชาดู ว่าเกมจะเกลืออยู่ไหม น่าจะเกลือนะ
小美眉，看过来！小美眉，看过来！
来来来！玄武齐聚，无名孟蜀伤我，哼，笑话！天使一族将重现辉煌。
โอ้ เกมไม่เกลือนี่นะ ไม่ถึงกับเกลือ เกมผมว่าดีอยู่
小美眉，看过来！
ขบวนทัพ ดูสิมีอะไรใส่ได้มั้งไอตัวนี้มันมันใส่ตำแหน่งไหน เอาถังซางออก ใส่ตาเซียนไป ถังซานวัยเด็ก ใส่ เอส อาร์ ไป ถังเฉิน พ่อถังซาน โอเค
傲天宗睥睨天下，天使一族将重现辉煌。
ดูดซับไป
天使一族将重现辉煌。
龙焰吐息。
ดูดซับไป
龙焰吐息。
菊花残。
无名孟蜀。
สังหารและสูตรวิญญาณ ตอนนี้แล้วกัน มันเพิ่มระดับความยากไม่ได้หรอ โอ้ สองร้อยห้าสิบปีเลยเหรอ อืม เดี๋ยวลงอีกรอบนึง เอาอันนี้แล้วกัน สามารถไล่ล่าต่อเนื่องได้ด้วยเหรอ ไล่ล่าต่อเนื่องคืออะไร ลงซ้ำ กระสุนวิญญาณ เพิ่มพลังโจมตี อันนั้นเพิ่มเลือด เพิ่มป้องกัน เราสามารถเปลี่ยนตัวละครดูได้ โอ้ สู้ต่อเนื่อง เราก็ขอจบ part ต่อเนื่อง โดยบอสไก่ตัวนี้ ก็ขอจบ part ถ้าชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อตาม คลิปใหม่ๆ หรือเกมใหม่ๆ เกมแปลกๆ จะเอามาลงให้ดู โดยรวมเกมนี้ก็โอเค ไม่แย่ ไม่เกลือเท่าไหร่ ก็ถือว่าดี แต่ขัดใจกับระบบมันนิดหน่อย จะโหลดเยอะไปไหน แล้วเจอกัน part หน้า บ๊ายบายครับ